ดิฉันขออนุญาต อ่านแถลงการ ในนามของคณะอนุกรรมการวิศวกรรมแหล่งน้ำวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ก่อนนะคะ ตามที่นายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้รับการแต่งตั้งเป็นกรรมการในคณะกรรมการกำหนดนโยบายและการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำตามคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ แปดสิบห้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ลงวันที่ สาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และได้มอบหมายให้นักวิชาการจากอนุกรรมการวิศวกรรมแหล่งน้ำร่วมเป็นคณะอนุกรรมการในคณะทำงานชุดต่างๆเพื่อจัดทำแผนยุทธศาสตร์การบริหารจัดการทรัพยากรน้ำของประเทศโดยให้ความเห็นในฐานะนักวิชาการผู้มีความเชี่ยวชาญในงานวิศวกรรมแหล่งน้ำอย่างเป็นกลางและไม่มีผลประโยชน์แอบแฝง แต่ในบัดนี้มีกระแสข่าวเกี่ยวกับแผนยุทธศาสตร์การบริหารจัดการน้ำและกรอบวงเงินดำเนินการโครงการต่างๆซึ่งเป็นงบประมาณมหาศาลได้สร้างความสับสนต่อสาธารณชนในวงกว้าง คณะอนุกรรมการวิศวกรรมแหล่งน้ำวสทจึงขอแสดงความเห็นและข้อเสนอแนะมายังรัฐบาลและคณะทำงานจัดทำแผนยุทธศาสตร์ดังนี้ ประการที่หนึ่ง ร่างแผนยุทธศาสตร์ที่คณะทำงานได้จัดทำออกมาเมื่อเดือนกันยายนและตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีเนื้อหาสาระหลายส่วนไม่สอดคล้องกับกรอบการดำเนินงานที่ได้กำหนดร่วมกันไว้ตั้งแต่ต้น ไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์การจัดทำเนื้อหาหลายส่วนแสดงให้เห็นถึงการขาดความเข้าใจในกระบวนการจัดทำแผนยุทธศาสตร์ ทั้งนี้เนื่องจากคณะทำงานส่วนใหญ่มาจากหน่วยงานที่มีส่วนได้ส่วนเสียกับการดำเนินโครงการต่างๆคณะทำงานจึงมีเป้าประสงค์ที่ชัดเจนในการกำหนดแผนการใช้งบประมาณแบบเดิมๆผ่านการทำโครงการแต่ขาดการพิจารณาความสำคัญและความเร่งด่วนของปัญหาอีกทั้งยังละเลยไม่นำความเห็นของภาคประชาชนจากเวทีที่ไปรับฟังมาทั้งเก้าเวทีทั่วประเทศมาร่วมประมวลในการกำหนดแผนยุทธศาสตร์ของประเทศอย่างมีนัยสำคัญ ทั้งนี้คณะอนุกรรมการวิศวกรรมแหล่งน้ำวสทได้ส่งหนังสือติดตามเร่งรัดเพื่อการแก้ไขร่างยุทธศาสตร์มายังประธานกรรมการกำหนดนโยบายและการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอีกครั้งเมื่อวันที่ แปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แต่พบว่าคณะทำงานยังแสดงท่าทีเพิกเฉยต่อความเห็นทางวิชาการดังกล่าว คณะอนุกรรมการวิศวกรรมแหล่งน้ำวสทจึงมีความมั่นใจว่า ร่างแผนยุทธศาสตร์ที่กำลังจะแล้วเสร็จนี้ไม่สามารถเรียกได้ว่าเป็นแผนยุทธศาสตร์การบริหารจัดการทรัพยากรน้ำของประเทศตามเป้าประสงค์อย่างแท้จริง ประการที่สอง เมื่อแผนยุทธศาสตร์น้ำยังไม่เสร็จสมบูรณ์จึงยังไม่สามารถจัดทำแผนแม่บทการบริหารจัดการน้ำของประเทศได้ ดังนั้นการกำหนดโครงการต่างๆลงไปในแผนระยะยาวจึงเป็นการดำเนินการที่ข้ามขั้นตอนผิดหลักวิชาการซึ่งไม่ต่างไปจากแผนแม่บทการบริหารจัดการน้ำของประเทศที่มีกรอบวงเงินประมาณ สามจุดห้า แสนล้านบาทของรัฐบาลชุดที่ผ่านมาซึ่งเป็นการกำหนดการใช้งบประมาณของประเทศในการดำเนินโครงการที่ไม่อาจเล็งเห็นผลสัมฤทธิ์ของการแก้ปัญหาการบริหารจัดการน้ำของประเทศแบบบูรณาการรวมทั้งการละเลยความเห็นของประชาชนในพื้นที่ลุ่มน้ำอาจก่อให้เกิดปัญหาใหม่ที่ยากจะแก้ไขตามมาอีกด้วย ทั้งนี้หากหน่วยงานใดได้กำหนดงบประมาณการดำเนินการในระยะยาวไว้แล้วโดยที่แผนยุทธศาสตร์น้ำยังไม่เสร็จสมบูรณ์หน่วยงานดังกล่าวต้องออกมาแจกแจงให้รายละเอียดเป็นรายโครงการแก่สาธารณชนด้วย ประการที่สาม ในขณะนี้ประเทศไทยอยู่ในระหว่างการดำเนินการปฏิรูปในหลายๆด้านรวมทั้งการบริหารจัดการน้ำซึ่งเมื่อขั้นตอนการปฏิรูปเสร็จสิ้นราวปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อาจเกิดการเปลี่ยนแปลงในหลายๆด้านเป็นต้นว่าการผลักดันกฎหมายแม่บทการบริหารจัดการน้ำการแยกองค์กรผู้กำหนดนโยบายออกจากหน่วยงานปฏิบัติอย่างเด็ดขาดพร้อมทั้งกำหนดภารกิจหน่วยงานปฏิบัติให้สอดคล้องกับโครงสร้างการบริหารจัดการน้ำรูปแบบใหม่ เน้นนโยบายการจัดการน้ำที่ภาคประชาชนมีส่วนร่วมและเสนอแนวทางขึ้นมายังส่วนกลางรวมทั้งอาจมีการปรับแผนยุทธศาสตร์การบริหารจัดการน้ำฉบับที่กำลังดำเนินการกันอยู่ในขณะนี้ให้มีความถูกต้องเหมาะสมเป็นที่ยอมรับของภาคประชาชนทั้งในระดับลุ่มน้ำและในระดับประเทศดังนั้นหน่วยราชการและรัฐบาลจึงไม่ควรอนุมัติงบประมาณหรือโครงการใดๆที่เป็นการสร้างภาระผูกพันในระยะยาวแต่ควรรอให้ขั้นตอนการปฏิรูปเสร็จสมบูรณ์เสียก่อน อย่างไรก็ตามที่ผ่านมาคณะอนุกรรมการวิศวกรรมแหล่งน้ำวสทได้ให้ความเห็นต่อคณะทำงานเพื่อปรับปรุงร่างแผนยุทธศาสตร์การบริหารจัดการน้ำมาโดยตลอดแต่ยังไม่เห็นความคืบหน้าของการปรับแก้ตามความเห็นของนักวิชาการในทางกลับกันกลับมีกระแสข่าวยืนยันจากรัฐบาลว่าแผนยุทธศาสตร์น้ำใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วทั้งที่ยังไม่ได้มีการประชุมคณะอนุกรรมการการพัฒนาและบริหารจัดการทรัพยากรน้ำและยังไม่ได้รับฟังความเห็นจากคณะที่ปรึกษารวมทั้งยังไม่ผ่านขั้นตอนการรับฟังความคิดเห็นจากภาคประชาชนซึ่งนับเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากขั้นตอนหนึ่ง คณะอนุกรรมการวิศวกรรมแหล่งน้ำวสท จึงขอเรียกร้องให้คณะทำงานผู้จัดทำแผนยุทธศาสตร์ดำเนินการตามกรอบการดำเนินงานที่ได้กำหนดร่วมกันไว้ตั้งแต่ต้นและให้ความสำคัญกับขั้นตอนการรับฟังความเห็นของประชาชนเพื่อให้การกำหนดยุทธศาสตร์กลยุทธ์และมาตรการสอดคล้องกับปัญหาและความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริงจึงจะนำไปสู่การแก้ปัญหาการบริหารจัดการน้ำของประเทศได้อย่างบูรณาการ อันหนึ่ง คณะทำงานและรัฐบาลควรคำนึงถึงผลสัมฤทธิ์ของการแก้ปัญหาการบริหารจัดการน้ำในระดับประเทศ มากกว่าการเร่งรัดเพื่อดำเนินโครงการที่ไม่ตอบสนองต่อปัญหา แต่เป็นการใช้งบประมาณของประเทศชาติที่ไม่มีประสิทธิภาพ และยังอาจก่อให้เกิดความขัดแย้ง ระหว่างหน่วยงานภาครัฐ กับภาคประชาชนในลุ่มน้ำต่างๆด้วย หากข้อเสนอแนะของนักวิชาการถูกเพิกเฉยละเลย ซึ่งจะนำไปสู่ปัญหาและความเสียหายของประเทศชาติตามที่ได้กล่าวมาแล้ว คณะอนุกรรมการวิศวกรรมแหล่งน้ำ วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จึงขอยืนยันในจุดยืนของการทำงานตามหลักวิชาการ ดังที่ได้แสดงความชัดเจนมาตั้งแต่รัฐบาลที่ผ่านมา และขอสงวนความเห็นที่จะไม่เห็นชอบ ต่อแผนยุทธศาสตร์การบริหารจัดการทรัพยากรน้ำฉบับที่มีการกล่าวอ้างถึงกันอยู่ในขณะนี้ ลงวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในนามของคณะอนุกรรมการวิศวกรรมแหล่งน้ำ วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์